สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำท่องเที่ยวยังสะพานไม้หาดในทอนนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสาคู อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำพื้นที่ณจุดนี้เลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่ป้ายบ้านในทอนนะครับ ณ จุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าสะพานไม้หาดในทอนครับ แล้วเลื่อนชมไปทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเนินถนนลงไปนะครับ แล้วมามองพื้นที่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ของโรงแรมครับ แล้วเลื่อนมาชมทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางถนนสัญจรนะครับ ที่อยู่ริมชายหาด สองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้ใบสีเขียวครับ แล้วเดี๋ยวผมก็พาเลื่อนชมมาทางด้านนี้เลยดีกว่าครับ จากพื้นที่ตรงทางเข้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินเข้าไปตรงเบื้องล่างนะฮะ ณ จุดนี้ก็จะเป็นจุดทางเดินลงครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศณด้านบนนี้ก่อนนะครับ บรรยากาศมองลงไปยังท้องทะเล พื้นที่ชายหาดตรงด้านล่างนะครับ จะเห็นท้องทะเลสีฟ้าครามนะฮะ ตรงจุดที่จะต้องเดินลงไปของสะพานไม้แห่งนี้ครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปเลยดีกว่านะฮะ ชมพื้นที่ด้านข้างด้วย ต้นไม้สีเขียวครับ ดูร่มรื่นครับ ในตอนเวลา สิบเอ็ดโมงกว่า ชมผืนไม้นะฮะ สะพานไม้หาดในทอน เดินลงไปประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะเลยนะฮะ เดินขึ้นเดินลง เดี๋ยวชมวิวหน้ามุมด้านนี้นะครับ พื้นที่ด้านล่างก็จะเป็นชายหาดนะฮะ แล้วมองไปท้องทะเลสีฟ้าคราม ชมพื้นที่ด้านข้างด้วย ก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะฮะ แล้วก็เลื่อนชมกันต่อ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงพื้นที่ของชายหาดแล้ว ชมพื้นไม้นะฮะ สะพานไม้หาดในทอน จุดนี้ก็จะเป็นจุดยอดนิยมนะฮะ ในการเช็คอินถ่ายภาพ ให้ชมณจุดนี้นะฮะ พื้นที่ของหาดในทอน และมองไปยังท้องทะเลสีฟ้าคราม แล้วเดินลงไปต่อนะฮะ เดี๋ยวผมจุดพักณจุดนี้หน่อยนะฮะ แล้วมองเลื่อนกลับไปทางด้านบนนะครับ จากที่สังเกตเห็นนี่คือก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ก็จะมีพื้นที่เป็นลานเนินแบบนี้นะฮะ ประมาณสามจุด พื้นที่ลานเนินให้นักท่องเที่ยวได้ ยืนแวะชมแวะถ่ายภาพนะฮะ แล้วมองลงไปยัง พื้นของชายหาดนะฮะ พื้นทรายดูน่าสนใจสวยงามนะฮะ จึงไม่แปลกนะครับที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะนิยมมาท่องเที่ยวณ จุดนี้นะฮะ มองไประยะไกลก็จะเป็นท้องทะเลสีฟ้าคราม ดูสวยงามมาก คือณจุดนี้ก็จะต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะ เดินด้วยความระมัดระวัง มองกลับไปทางด้านขวามือนะฮะ แล้วก็พาเลื่อนชมจากทางขวามือไปทางซ้ายมือ พื้นที่ณจุดนี้ดูน่าสนใจนะครับ เหมือนเป็นเวิ้งของชายหาดนะฮะ พื้นทรายสีขาวดูสะอาดนะฮะ นักท่องเที่ยวก็เดินเล่นกันไปมา มีนอนด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยืนอยู่พื้นที่ของชายหาดนะฮะ แล้วพาชมจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบนนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ด้านล่างสุดของ สะพานไม้หาดในทอนนะครับ พาเลื่อนชม มองขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ที่เดินลงมาประมาณ ยี่สิบ เมตรละกัน พื้นที่ณจุดนี้ดูมีเอกลักษณ์นะครับ ดูน่าสนใจ จากจุดที่ผมเดินลงมานะครับ พาเลื่อนชมบรรยากาศโดยรอบ สะพานไม้หาดในทอนก็จะเป็นสะพานทอดยาวนะครับ ลงในพื้นที่ของชายหาดในทอนณจุดนี้ บรรยากาศเงียบสงบนะฮะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จอดรถยนต์บริเวณถนนเลียบชายหาดตรงพื้นที่ด้านบนนะครับ แล้วเดินไปยัง ทางลงสะพานไม้นะฮะ ที่ผมเดินลงมา ซึ่งจุดนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรม มาลัยวาน่านะครับ โดยระวังบางช่วงของสะพานไม้นะครับ ที่อาจจะชำรุดบ้าง พื้นที่ด้านล่างเป็นพื้นที่ชายหาดในทอน ที่ดูเงียบสงบนะฮะ คลื่นน้ำไม่แรง แล้วก็ลมพัดไม่แรงครับ น้ำทะเลสวยงามมาก น้ำทะเลสีฟ้าคราม ดูคลื่นน้ำทะเลดูเงียบสงบดีนะฮะ คลื่นน้ำไม่แรง ชมพื้นที่ของก้อนหินขนาดใหญ่นะฮะ ณ จุดนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเดินเที่ยวชมพื้นที่ของชายหาด คลื่นน้ำทะเลนะฮะ ของหาดในทอน ณ จุดนี้ ชมพื้นทรายนะฮะ พื้นทรายของชายหาดในทอนแห่งนี้ มองไปมุมด้านนี้ดูสวยงามมาก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มองมาทางด้านนี้นะครับ เมื่อเดินผ่านก้อนหินขนาดใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ของชายหาดในทอนอีกโซนหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะฮะ จะเห็นต้นสนตั้งอยู่เรียงรายเลย ณ จุดนี้ก็จะดูสวยงามมาก เดี๋ยวผมก็จะพาซูมเข้าไปทางเบื้องหน้า ภาพซูมนะครับ แล้วเลื่อนกลับมาระยะปกติครับ เดินมาเที่ยวชมพื้นที่ชายหาดณจุดนี้นะฮะ น้ำทะเลดูจากด้านหน้าชายหาด ดูน้ำจะใสสวยงามมากครับ โขดหินขนาดใหญ่นะครับ ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าชายหาดณจุดนี้ มองลงไปยังพื้นที่ชายหาดนะครับ ที่คลื่นน้ำทะเลซัดสาด น้ำดูใสสะอาดมาก น้ำทะเลสีฟ้าครามนะครับ ถ้ามองออกไปยังพื้นที่ของท้องทะเล ตอนนี้ถึงเวลาที่จะพามาเที่ยวชมชายหาดคลื่นน้ำทะเลนะฮะ น้ำดูสวยงามมาก ณ มุมด้านนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาลงเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาซูมไปทางเบื้องหน้านะครับ ให้เห็นพื้นที่ณจุดนี้ที่นักท่องเที่ยวมาลงเล่นน้ำกันจำนวนหลายคนนะครับ แล้วมาชมทางชายฝั่งณจุดนี้นะฮะ แล้วกลับสู่ระยะปกติครับ มองขึ้นไปทางด้านบนนะครับ พื้นที่ของโรงแรมครับ จะเป็นพื้นที่ของโรงแรมมาลัยวาน่านะครับ ที่อยู่ตรงข้ามสะพานไม้หาดในทอนณจุดนี้ กลับมาชมทางเบื้องล่างนะฮะ พื้นที่ชายหาดในทอน แล้วมองกลับไปยังจุดที่ผมเดินลงมานะครับ สะพานไม้หาดในทอน เดี๋ยวพาซูมเข้าไปหน่อย ณจุดนี้นะครับ สะพานไม้หาดในทอนที่ผมได้เดินลงมา สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวยังสะพานไม้หาดในทอนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสาคู อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ